กราบสวัสดีเพื่อนทางจิตมิตรทางธรรมทุกท่านนะคะ วันนี้ผมขอโอกาสขออนุญาต ในการสร้างบุญ เพื่อมาแชร์แบ่งปันเรื่องราวของ กรรมนะคะ ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับกรรม กรรมเป็นอำนาจสากลที่มีความซับซ้อนและมีกลไกที่ซับซ้อนที่สุดในจักรวาล จิตเดิมแท้นั้นเมื่อเริ่มเสียสติเพราะกิเลสจรเข้ามากระทบ เกิดความหวั่นไหว อวิชชาจะเข้ามาแทรกปรุง เป็นจิตสังขารขึ้นทันที กรรมก็ได้เกิดขึ้นแล้วณบัดนั้น จากนั้นการเคลื่อนไปของจิตที่ห่อหุ้มด้วยอวิชชาในปุเรนภพนับเป็นอเนกอนันตชาติ ก็ล้วนเป็นกระบวนการเคลื่อนไปของกรรมตามกระแสอวิชชาทั้งสิ้น ความรู้เบื้องต้นที่ควรรู้เกี่ยวกับเรื่องของกรรมก็คือ อำนาจของกรรมที่มีต่อชีวิต ซึ่งสมเด็จพระสมณโคดมสรรเพชญพระพุทธเจ้าทรงดำรัสว่า กัมมัสสะโกมหิ เรามีกรรมเป็นของตนเอง กัมมทายาโท เราเป็นผู้รับผลของกรรม กัมมโยนิ เราเป็นผู้มีกรรมเป็นกำเนิด กัมมพันธุ เราเป็นผู้มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ กัมมปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิ เราทำกรรมอันใดไว้ กัลยาณังวา ปาปกังวา ดีก็ตาม ชั่วก็ตาม ตัสสะทายาโทภวิสามิ เราจะเป็นผู้รับผลกรรมนั้น จากพุทธดำรัสนี้สรุปความได้ว่าที่เราเกิดมานี้ก็ด้วยอำนาจกรรม เกิดมามีรูปร่างหน้าตา นิสัยใจคอเป็นอย่างไร ก็ด้วยอำนาจกรรม เกิดมาฐานะใด ดำรงอยู่อย่างไร ชีวิตดำเนินไปในทางไหน ก็ด้วยอำนาจกรรม จึงอาจกล่าวได้ว่าชีวิตทั้งชีวิตของเรานี้ ก็คือผลของกรรมทั้งสิ้น การรับผลกรรม การรับผลกรรมนั้น เราขว้างบุมเมอแรงออกจากตัว บุมเมอแรงนั้นก็จะกลับมาหาเราอีก ดังนั้นเราทำกรรมอันใดไว้ ก็ย่อมได้รับกรรมนั้นเป็นของตอบแทนเช่นกัน พระพุทธองค์ก็ทรงยังชดใช้กรรมเก่า จะเห็นได้ว่าพระบรมสุคตเจ้ายังมิอาจหลีกเลี่ยงผลกรรมที่ตนกระทำไว้ได้ แม้ยินดีในการฆ่าปลาของผู้อื่น ก็ยังต้องรับผลมโนกรรมนั้นด้วยการปวดพระเศียร แม้ไม่ได้กล่าวหาผู้อื่นไว้ก็ได้ถูกใส่ร้ายในชาตินี้ กรรมสนองกรรม จึงเป็นกลไกของกรรมที่ไม่มีผู้ใดอาจขัดขืนได้ มีทั้งกรรมเก่า กรรมใหม่ บางท่านอาจคิดว่าเมื่อทุกอย่างเป็นผลแห่งกรรมแล้ว เราฆ่าตัวตายหนีกรรมเสียเลยไม่ดีกว่าหรือ หาไม่ได้กรรมจะไม่ยึดติดเพียงแค่นั้น เพราะการฆ่าตัวตายก็เป็นกรรมใหม่ที่ท่านสร้างขึ้นมา ซึ่งจะขับดันให้มีผลที่ท่านต้องไปเกิดฆ่าตัวตายอีก500ชาติ ดังนั้นแล้วเราจะพ้นจากอำนาจกรรมได้อย่างไร เราสร้างสิ่งต่างๆขึ้นมาด้วยกรรม ดังนั้น ก็ใช้กรรมนั่นแหละล้างกรรม ด้วยวิธีการดังนี้ 1. อโหสิกรรม การอโหสิกรรมจะทำให้บ่วงกรรมขาด ผลกรรมนั้นเป็นโมฆะไป ไม่ต้องมีวาระรับกรรมอีก 2. ชำระจิตจนกระทั่งบริสุทธิ์ หลุดพ้นจากอำนาจทั้งปวง แม้อำนาจกรรมเมื่อทำลายอัตตาแห่งอวิชชาได้แล้ว ก็ไม่มีผู้กระทำ เมื่อไม่มีผู้กระทำก็ไม่ถูกกระทำ และไม่ต้องรับผลของการกระทำใดๆ บางท่านอาจสงสัยว่า ครั้งพระพุทธองค์ทรงพระชนอยู่ ยังต้องรับผลกรรมเก่าด้วยเล่า การที่ท่านต้องรับผลกรรมเก่านั้น เพราะท่านยังดำรงขันธ์อยู่ การบันทึกกรรมก็บันทึกไว้ในขันธ์ คือรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ นี่แหละการรับกรรมก็รับที่ขันธ์นี้อีกเช่นกัน แต่จิตของพระพุทธเจ้า หรือจิตของพระอรหันตเจ้า ท่านตัดขาดจากขันธ์แล้ว ข้อ 3 ไม่เสวยอาการของขันธ์ ขันธ์เปลี่ยนแปลงไปอย่างไรท่านก็รู้อยู่ แต่ท่านไม่เข้าไปเกิด ไม่เปลี่ยนแปลงร่วมไปกับขันธ์อีกแล้ว ตราบใดที่ขันธ์ยังดำรงอยู่ มันก็รับกรรมของมันไป แต่จิตอันบริสุทธิ์ของท่านไม่สะเทือน ไม่หวั่นไหวด้วยแล้ว เพราะท่านกำจัดอุปาทานเสียได้แล้ว ดังที่พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า เราสิ้นบุญและบาปแล้ว เว้นจากความเดือดร้อนทั้งปวง ไม่มีความโศก ไม่มีความคับแค้น ปราศจากอาสวะ จากปรินิพพาน และเมื่อท่านละจากขันธ์ห้าเข้าสู่ปรินิพพานแล้ว จึงดำรงอยู่ในวิมุตติสุขอันไม่เสื่อมสลาย โดยปกติแล้วอำนาจกรรมเก่าจะมีผลมากระทำต่อชีวิตเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น อีกส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากกรรมใหม่ ซึ่งพออนุมานได้ดังนี้ สภาพความเป็นอยู่ในปัจจุบัน 5 ส่วนนะคะ มาจากกรรมเก่า 2 ส่วน กรรมใหม่ 3 ส่วน ด้วยเหตุที่กรรมใหม่มีอำนาจมากกว่ากรรมเก่านี้เอง คนจึงอาจร่ำรวยได้หากขยัน คนโง่อาจฉลาดขึ้นได้หากขยันหมั่นเพียรหรือหมั่นศึกษา คนเลวอาจสำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้หากบำเพ็ญเพียร อย่างเอาจริงเอาจัง จึงสรุปได้ว่า อำนาจที่มีผลต่อชีวิตมาก คือกรรมปัจจุบันนั่นเอง เราจึงสามารถหนีกรรมเก่า หรือบรรเทาเบาบางลง หรือเบี่ยงเบนวิบากต่างๆออกไปให้พ้นตัวได้ หากอำนาจกรรมใหม่ของเราดีพอ และมีปริมาณมากพอ แต่กระนั้นกรรมเก่าที่ทำไว้ ก็มักเป็นอุปสรรคขัดขวางการสร้างกรรมใหม่อยู่เรื่อย ด้วยการฝึกกรรมฐานธรรมะเปิดโลกนี้ จะช่วยให้ท่านล่วงรู้ถึงบ่วงกรรมของตนว่า ตนทำกรรมอันใดไว้ กำลังเสวยกรรมอะไรอยู่ และต่อไปจะเป็นอย่างไร และด้วยอำนาจกรรมฐานนี้จะช่วยคลายกรรมออกเสียจากขันธ์ห้าได้ ตามกำลังของสมาธิ และหากมีบ่วงกรรมกับเจ้าหนี้กรรม ก็จะได้พบกับเจ้ากรรมนายเวร เพื่อประกอบการอโหสิกรรมกัน เพื่อให้กรรมนั้นเป็นโมฆะหมดผลหมดวิบากไป ฉะนั้นธรรมะเปิดโลกจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ท่านใดที่ถูกจริต แล้วมาปฏิบัติเพื่อให้เห็นวิบากกรรม ผลกรรมที่เราเคยทำไม่ดีกับคนอื่น แม้บางครั้งเราคิดว่าชาตินี้เราทำดีแล้ว เป็นคนดีแล้ว แต่ทำไมเรายังต้องลำบาก มีความทุกข์อยู่ร่ำไป จึงอยากขอเรียนเชิญเพื่อนกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมนะคะ ถ้าหากท่านใดที่รู้สึกว่าทางนี้เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง มาเรียนรู้ อย่าเพิ่งปรามาสนะคะ มาลองเรียนรู้ มาลองทำดูก่อน ทำได้หรือไม่ได้ ค่อยว่ากันอีกทีนะคะ ธรรมะเปิดโลก จะมาจากวัดเขาสมโภชน์ อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี และธรรมะเปิดโลกนี้ องค์หลวงพ่อล่วง หรือหลวงพ่อคงจตมโล เป็นผู้ได้รับอนุญาตหรือลิขสิทธิ์จากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ จึงขอกราบเรียนเชิญ ถ้าท่านใดที่คิดว่า จะใช้โอกาสนี้ หรือว่าเรามีจริตที่สามารถทำได้ มาลองดูนะคะ แล้วก็กราบโมทนาสาธุบุญกับทุกๆท่าน หากคำพูดหรือสิ่งใดที่ได้แบ่งปันหรือแชร์ หรือนำบทความนี้มากล่าว เพื่อเป็นความรู้กับทุกๆท่านในเรื่องของกรรม ถ้าหากผิดพลาดประการใดน้อมกราบขอขมากรรมไว้ณโอกาสนี้นะคะ กราบสวัสดีค่ะ